สวัสดีครับผมมาพบพ้อกันนะครับกับสวนเกษตรนักรบนะครับมื้อนี้ผมสิพามาพรวน ดินนะครับ เป็นดินพรวนข้าวโพดนะครับข้าวโพดราชินีทับทิมสยามนะครับปลูกไว้เดี๋ยวพรวนดินอ่าแต่ว่าในแปลงข้าวโพดเนี่ยผมปลูก ผักสลัดแซมกันไว้นะครับ เพราะว่า อ่าผักสลัดผมเพาะไว้หลายมันเลยเหลือก็เลยต้องเอามาลงแปลงผักนะครับเดี๋ยวมาลองเบิ่งว่าถ้าเอาใส่ในแปลงผักแล้ว อันผักสลัดเฮามันสิงามได้ส่ำใดนะครับเนื่องจากว่าอาจแย่งอาหารกันบ่ครับผมบ่มั่นใจนะครับเดี๋ยวมาลองเบิ่งนะครับ ครับ เดี๋ยวเบิ่งอันวิธีการพรวนผมด้วยใส่เหล็กนะครับ เนี่ยครับ ผมเบ็ดขึ้นมา ใส่เหล็กตะขอนะครับ พรวน ง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวเบิ่งวิธีการเฮ็ดครับครับนี่คือผักสลัดนะครับผักสลัด ครับ นี่ผักสลัดนะครับ ผมมัน เพาะหลายโพดปลูกแล้วมาแซมใส่ แปลงข้าวโพดนะครับเดี๋ยวมาพรวนดินเบิ่ง นะครับพรวนดินตอนนี้มันก็เริ่มใหญ่แล้วนะครับ ใหญ่แล้ว ขนาดสิงามอยู่นะครับก็คงสิว่าเป็นหยังเพราะว่า ข้าวโพดนี่อายุ เพื่อเขาสิ เก็บเกี่ยวผลผลิตได้ก็อยู่ประมาณสองเดือนกว่านะครับเกือบสามเดือนนะครับแต่ ผักสลัดนี่ใช้อยู่แค่สี่สิบห้าถึงห้าสิบมื้อนะครับสามารถเก็บได้แล้วนะครับเดี๋ยวเบิ่งถ้าอาจจะมันอาจจะห่มนิดนึงห่มห่มไอ้ใบข้าวโพดเนาะ ก็ คงอยู่เป็นหยังนะครับเพราะว่ามันเหลือจาก มันเพาะหลายนะครับเพาะหลายแล้วบ่มีแปลงลงผมต้องมาลงนี่ลองเบิ่งนะครับเดี๋ยวเบิ่งกันว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาพรวนดินก่อน อ่า ข้อดีของการพรวนดินนะครับ การพรวนดินเฮาก็คือเฮ็ดให้ดินมันร่วนซุยนะครับแล้วก็เป็นการเติมออกซิเจน ให้กับดินนะครับ ให้รากพืชได้ เดินได้ดีนะครับรากพืชรากข้าวโพดเดินได้ดีหาอาหารได้ง่ายนะครับก็สิเจริญเติบโตเร็วนะครับ ข้อดีนะครับ ก็ข้อดีอย่างหนึ่งครับที่สำคัญก็คือเป็นการกำจัดวัชพืชนะครับที่เป็นต้นหญ้าน้อยๆนะครับหญ้าน้อยๆนะครับ เดี๋ยวเบิ่งกันครับ นี่คือ พรวนดินเรียบร้อยนะครับเราก็สิเห็นผักสลัดปลูกมานะครับ นี่คือผักสลัดนะครับที่แปลงอยู่ในแปลงข้าวโพด นะครับ อ่านี่พรวนเดี๋ยวฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้คือ แปลงที่พรวนเรียบร้อยนะครับ นี่คือแปลงที่พรวนเรียบร้อยครับโอ้มันย้อนแสงนิดนึงนะครับ นี่คือแปลงข้าวโพดนะครับผมพรวนดินเรียบร้อยไปแล้วนะครับ อ่านี่ก็เหลือเหลือแปลงสุดท้ายครับ พรวนไปได้ครึ่งหนึ่งนะครับ ไอ้ด้านนี้ยังพรวนบ่ทันได้นะครับเนื่องจากว่าลงสุดท้ายหมู่นะครับหญ้าก็บ่ทันขึ้นบ่เป็นหยังนะครับเดี๋ยวเราค่อยพรวนทีหลังนะครับ ปลูกแบบง่ายๆนะครับบ่ได้ ใส่สาร ว่าสิว่าบ่แม่นสารเคมีก็บ่แม่นครับปลูกแบบเกษตรอินทรีย์นะครับ เกษตรอินทรีย์หรือเขาเรียกว่าออร์แกนิกนะครับเฮา ใส่ปุ๋ยคอกอย่างเดียวนะครับปุ๋ยคอก ไม่ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ บ่ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับก็สามารถที่งามได้นะครับอ่าต้นข้าวโพดที่ผมปลูกนี่ระยะห่าง ระยะห่างก็ประมาณ ยี่สิบเซนนะครับแต่ละต้นนะครับแต่ละแถวก็ ซ้ำกันแล้วครับยี่สิบเซนคือกันยี่สิบ สามสิบเซนนะครับมานี่นะครับสามสิบเซน ก็ บ่ถือว่าห่างเกินไปแต่ก็บ่ถี่นะครับบ่ถี่บ่ห่างพอดีนะครับเวลาเขาใหญ่ขึ้นมาเขาสิ อ่าใบเขาสิชนกันพอดีชนกันแล้วก็ อ่าบ่ต้องมาแย่งแสงกันนะครับเพราะว่าเราบ่ได้ปลูก ถี่เกินไปหรือห่างเกินไปนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ อ่าสำหรับมื้อนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพบพ้อกันอีกรอบหน้านะครับให้ ข้าวโพดในแง่กว่านี้ก่อนอ่ะลืมบอกไปว่าข้าวโพดที่ผมปลูกเนี่ย ผมปลูกช่วงวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับวันเลือกตั้งก่อนเลือกตั้งมื้อหนึ่งนะครับ ก็อายุประมาณสิบมื้อแล้วนะครับสิบ สิบกว่ามื้อหน่อยๆถ้ารวมกับตอนที่ผมเพาะในถาดก็สิอยู่ประมาณเพาะในถาดอยู่เจ็ดมื้อนะครับประมาณเจ็ดมื้อ ก็สิอยู่ประมาณ สิบเจ็ดสิบแปดมื้อนะครับ ก็ต้นอยู่ประมาณ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ประมาณนี้เอาเห็นเลยนะครับบ้านนี่สูงเกินไปเลยนะครับ แล้วก็เสียอย่างหนึ่งก็ข้อเสียก็คือตอนนี้มันมี บ่ได้รับแสงแดดเต็มที่นะครับ เห็นบ่ห่มห่มใบกล้วยครับ เนี่ยนอกจากใบกล้วยพวกนี้ครับ เดี๋ยวให้กล้วยใหญ่ก่อนผมตัดออกเบิดเลยนะครับผมจะตัดออกผมจะ ปลูกข้าวโพดนี่โดยเฉพาะเลยเพราะว่า อ่าข้าวโพดราชินีทับทิมสยามนี่เป็นข้าวโพดที่แซ่บแล้วก็หวาน อ่าขายก็ได้ราคากว่าข้าวโพดปกตินะครับ แล้วคน คนที่เคยกินก็อยากกินนะครับอ่ะมื้อนี้พอแล้ว เอาส่ำนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวพ้อกันอีกรอบหน้านะครับตอนที่มันใหญ่แล้ว ผมก็อยากถ่ายให้เบิ่งตั้งแต่เริ่มต้นนะแต่เพาะจนว่า อ่าเก็บผลผลิตหมดแล้วครับแต่ว่ามันใช้เวลาโดนเนาะบัดนี้ อ่า memory ในโทรศัพท์ผมมันบ่สามารถเก็บได้โดนปานนั้นมันบ่ได้เก็บได้หลายนะครับมัน มันก็บ่มีหม้องเก็บนะครับก็ ตัดตอนเรื่อยๆเอาดีกว่านะครับสวัสดีครับผม